สวัสดีครับ วันนี้ กัปตันโต้งเข้าครัวครับ วันนี้จะมาแกงเขียวหวานขนมจีนนะครับ เมื่อเช้าไปตลาดมา วันนี้วันอาทิตย์ก็เลย ทำ แกงเขียวหวานไก่ขนมจีน ให้น้องๆได้ทานกัน ครับ มาดูกันเลยครับว่า ทำ อย่างไรกันบ้าง มาครับ หลังจากนั้นเราก็เตรียมเครื่องนะครับ ล้างไก่ ล้างผักนะครับเด็ด วัสดุที่เราใช้ก็คือมีมะเขือนะครับ มะเขือมีสองอย่างวันนี้ มีมะเขือเปราะมะเขือพวงนะครับ ตามด้วยพริก พริกชี้ฟ้านะครับหั่น เอาไว้โรยหน้านะครับ ตามด้วยใบมะกรูด ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ใบโหระพา มีหัวกะทินะครับเอาไว้ผัด ผัดน้ำผัดกับพริกแกงแกงเขียวหวานนะครับให้มันหอม นี่นะครับ อันนี้คือหางกะทินะครับเราเอามา ต้มน้ำต้มอุ่นไฟอ่อนๆนะครับเคี่ยวไว้ มาครับมาดูกัน ใส่หัวกะทิไปนะครับ แล้วก็ตามด้วย พริกแกงนะครับ ผัดผัดพริกแกงนะครับให้หอม ผัดให้ตกให้ให้มันเลย พริกแกงวันนี้เราไม่ได้ตำเองครับซื้อจากตลาด ปกติถ้าตำเองเนี่ยน้ำมันจาก ตะไคร้ หอมกระเทียม ผิวมะกรูด มันจะหอมมันจะ มีน้ำมันอยู่ในตัวพอตำปุ๊บมันจะ เหมือนกับว่าบีบน้ำออกมาเวลา แกงถ้าแกงลักษณะนี้มันจะหอม ดูกันไปครับว่า แกงเขียวหวานเราจะอร่อยไหม เดี๋ยวเราจะผัดไปเรื่อยๆครับผัดไปให้หอมให้มันเลยนะครับ พอมันแห้งเราก็ค่อยๆเติมหัว หัวกะทิไปเรื่อยๆนะครับ มาดูกัน ตอนนี้เราก็ผัด พริกแกงนะครับแกง กับหัวกะทิได้ระยะหนึ่งแล้วเริ่มเริ่มจะแตกมันแล้วนะครับ การทำอย่างเงี้ยเป็นการ ผัด เป็นการทำให้ เครื่อง ที่เป็น ที่เป็น ตัวที่ทำมาตำน้ำพริกนะไอ้มาตำเครื่องแกงนะครับ มันจะแตกมันมันจะปล่อยสารระเหยออกมานะครับ มันจะทำให้หอมและสุก เนี่ยครับพอเริ่มแตกมันนี่กลิ่นเริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มหอมแล้ว เดี๋ยวสักครู่ พอมันได้ที่เดี๋ยวเราจะเอา เอาไก่นะครับ ไปผัดนะ ส่วนอีกหม้อหนึ่งมันก็คือหางกะทินะครับ ที่เรามาเคี่ยวไว้ ช่วงที่เราเคี่ยวเราใช้ไฟอ่อนนะครับเราค่อยๆคนไปเรื่อยถ้าเราไม่คนเนี่ยมัน ไอความมันหรือว่าไอ หางมันมันจะเกาะเป็นก้อน การทำอย่างนี้เป็นการเหมือนสร้าง ให้มัน มันสุกแล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมเพิ่มอะไรนะให้มัน ความหอมของมะพร้าวนะครับ ความมันของมะพร้าวความหวานของมะพร้าวจะออกมานะครับ เราก็เคี่ยวไปได้ระยะนึงเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หมั่นคน พอ ไอ้ส่วนไม่ตรง เครื่องแกงที่เราผัดตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับ เริ่มเริ่มจะเริ่มจะแตกมันแล้วครับ เราค่อยๆผัดไปพอมันเริ่มแห้งสักนิดนึง เราก็จะเอา หัวกะทินะครับ ลงมาผัดสักนิดนึง อ่าเริ่มหอมแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไก่ลงแล้ว นี่คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับ ของการ แกงเขียวหวาน หรือแกงอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเขียวหวานไก่เขียวหวานเนื้อ เริ่มหอมนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราก็จะ เอาไก่เข้าไปผัดแล้วครับ มาดู เครื่องที่เราจะใส่ มะเขือเปราะเนี่ยเคล็ดลับเลยนะครับ ใครไม่เชื่อลองทำดู ช่วงที่หั่นหั่นเสร็จเราก็แช่ลงไปในน้ำใช่ไหมน้ำไว้แล้วก็หั่น แล้วก็พอเรียบร้อยเสร็จหั่นเรียบร้อยเสร็จเราเอาไปล้างล้างเพื่อเอายางออกนะครับ ลองดูได้นี่ขาวเลยนะครับ ขาวจ้วนเลย ไม่มีสีแดงไม่มีนั่นเลยนะครับ พริกก็เหมือนกัน พริกพอเราหั่นเรียบร้อยเสร็จเรารีบล้างเลย พอล้างเสร็จสักน้ำสองน้ำออกมาเนี่ยครับดูครับน้ำใสนี่พริกไม่มีไม่มีดำเลยนะครับ เหมือนกันมะเขือก็เหมือนกันนี่เคล็ดลับเลยนะครับ มามาดูกันเดี๋ยวเราจะ กะทิ น้ำพริกเริ่มจะแตกมันแล้วเดี๋ยวเราเอาไก่ลงไปผัดนะครับ ครับนำไก่มาแล้วครับ วันนี้เราได้ไก่มาสองโลนะครับ วันนี้ใช้ไก่สองโลแล้วครับเน้นไก่นะครับ คนประมาณสักสี่ห้าคน เราก็เริ่มเอาไก่ใส่ลงไปนะครับ เดี๋ยวเราผัดให้มันสุกเลย มาดูกันครับ เมื่อเรานำไก่ลงไปผัดกับน้ำพริกว่าผัดสักสักพักหนึ่งนะครับ ให้มันสุกก็ประมาณ สัก สัก ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอมันเริ่มหอม นะฮะเราก็เอาไปใส่ใน หม้อกะทิหางกะทิที่เราเคี่ยวไว้นะครับ ตอนนี้เริ่มนะครับฉ่าแล้ว ดูกันนะครับ เราจะไม่ใส่น้ำพริกมากเท่าไหร่ ผมใส่ไปประมาณสามขีดนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะข้นมาก นี่ก็หอมแล้วนะครับ มาดูกัน เราผัดไก่ จนมันหอมนะครับ แล้วก็ดูลักษณะนะครับ ไก่มันจะเด้ง ผิวมันจะตึงนะครับ แล้วแล้วก็ผัดอีกสักนิดนึง เสร็จแล้วเราเราก็มาลงในใส่มาในหม้อ ที่เราเคี่ยวหวานหางกะทิไว้นะครับ มาดูกันครับ หลังจากเรานำไก่ลงไปแล้วเราเคี่ยวพักหนึ่งนะครับ ไก่ เริ่มจะสุกดีแล้ว เริ่มจะเปื่อยแล้ว วันนี้เราไม่ได้ใช้ไก่เหนียวนะครับ ใช้ไก่ ธรรมดา ถ้าเป็นไก่เหนียวเนี่ย ปกติต้องเอามาลวน สักพักหนึ่ง แล้วถึงจะ นำมา เคี่ยวกับกะทินะครับ มาดูกัน เครื่องปรุงเรามีไม่มากนะครับ อันแรกใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ หวานนี่เราจะเอาเน้นหวานจากกะทิเลยนะครับ จากนั้นใส่น้ำตาลวันนี้เราไม่ได้ใช้น้ำตาลมะพร้าวนะครับ เราใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ ลงไปสักประมาณสัก สามช้อนชานะครับ ให้มันออกรสนิดนึง เพิ่มรสตัดตัดรสชาติตัด รสหวานของกะทินะครับ เริ่มหอมแล้วครับ หอมมากเลย หลังจากเราปรุงรสเรียบร้อยครับ รสกลมกล่อมขนาดใส่อะไรไม่มากเลยนะครับ นิดเดียว รสใช้ได้แล้วครับ ต่อไปเราเริ่มใส่ มะเขือก่อนนะครับ เราจะมาใส่มะเขือกันนะครับ ใช้ไฟแรงอีกครั้งหนึ่ง เอามะเขือเปราะใส่ไปกันเลยนะครับ ตามด้วยมะเขือพวงนะครับ คนนิดนึง ครับ พอโดนมะเขือพอโดนน้ำเดือดๆแรงๆครับ เขียวสวยเลยนะครับ อ่า เราเคี่ยวไว้สักนิดนึง พอให้มะเขือ สุกนิดนึง เดี๋ยวเราก็ จบด้วย ใบโหระพา ใบมะกรูด แล้วก็พริก ชี้ฟ้านะครับ มาดูกัน เริ่มได้ที่แล้วครับมะเขือ สีสวยแล้วครับทีนี้ เรา โรยด้วย ใบมะกรูดก่อนเลยครับ ตามด้วยใบโหระพา ใส่เยอะหน่อยนะครับมีประโยชน์ น้องๆบอกน้องๆชอบ แล้วก็ เราเติม ใส่ใบมะกรูดใบโหระพานะครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้า นะครับสี สวยนะครับงดงาม เดี๋ยวเรา เรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้ เดี๋ยวเราเอากะทิหัวกะทินะครับมา เอานะครับเราก็เอาหัวกะทินะครับ โรยหน้าหน่อย เรียบร้อยครับ จบครับมาครับมา กินแกงเขียวหวานไก่ขนมจีนกันครับ มาครับเสร็จแล้วครับมาทานกันครับแกงเขียวหวาน ไก่ขนมจีนครับไข่ต้ม น่าทานไหมครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขครับ ขอบคุณที่มาดูกันครับ